วันนี้ทางพาวจะพาเพื่อนๆไปคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ใหม่ที่พาวเพิ่งมาพบเจอนะคะ ชื่อหอมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคาเฟ่ที่น่ารักเลยทีเดียวนะคะ ที่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่เขาจัดแต่งได้น่ารักเลย มีครบทุกอย่างเลยรวมถึง breakfast นะคะ กาแฟ พวกสมูทตี้ต่างๆ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ถ้าต้องการที่เพื่อแบบไปอ่านหนังสือหรือที่ที่เงียบๆอะค่ะพอคิดว่าที่นี่เหมาะมากนะคะ มีทั้ง outdoor แล้ว indoor นะคะ แล้วขนมก็เพียบเลยทีเดียว เรามาช่วงใกล้ๆกับคริสต์มาสนะคะ เพราะฉะนั้นขนมหรืออะไร decoration ก็จะเป็นคริสต์มาสธีมค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพาวตัดสินใจสั่ง breakfast นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดู breakfast ที่พาวได้สั่งไปนะคะ เมนูก็จะมีหลากหลายนะคะ ช่วงคริสต์มาสก็จะมีตัวนี้ที่เป็น signature มัทฉะนะคะ นี่เลยดูลายกาแฟสิ ไม่ธรรมดาปะล่ะ ช่วงคริสต์มาสกินกันเยอะมากเลยทั้งพ่อพาวก็เลยอยากจะกินอะไรที่healthy หน่อย สั่งเป็นตัวโยเกิร์ตไปนะคะ ซึ่งมาจุกๆเลยมีผลไม้ตั้ง 4 แบบ แล้วก็พวกโอ๊ตต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาฟังพ่อกินดีกว่า เพราะพาวเกิดในเดือนธันวานะคะทุกคน พาวถึงได้เครื่องดื่มฟรี เพราะว่าพาวไปในช่วงเดือนเกิดของพาวนะคะ พาวเลยเลือกตัว strawberry drink นี้ที่สดชื่นเลยทีเดียว ถ้าถามพาวนะ อันนี้พาวให้ 7.5 ออกจาก 10 เลย คือมันอร่อยนะ แต่สิ่งที่พาวจำได้คือมันเหลวกว่าที่คิด พาวนึกว่ามันจะแน่นกว่านี้นิดนึง มาถึง breakfast แล้วนะคะทุกคน <gasps> ฟินมาก แค่เห็นรูปภาพก็อยากกลับไปกิน อยากกระโดดกลับไปกินอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูความหิวทุกคนมือยังสั่นเลย <laughs> แต่อร่อยมากจริงๆนะคะ คือมันอาจจะดูbasic หรืออะไร แต่ว่าเราไปกินด้วยสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ย มันกลมกล่อมทุกอย่างคือ breakfast เพราะว่าอร่อยเลยนะคะ แล้วก็ราคาก็ใช้ได้ไม่ได้แบบแรงมากกำลังกลางๆแล้วกันนะ จริงๆแล้วของ breakfast อะค่ะพอรู้สึกประทับใจเลยนะ แล้วถ้าจะกลับมาที่เนี่ย ทางพอรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพราะ breakfast ที่ดึงดูดให้กลับมาอีกรอบนะคะ โทษทีนะทุกคนพอถ่ายไปกินไปค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่หวังว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจบรรยากาศของคาเฟ่ได้พอสมควรเลยนะคะ ถือมาที่โต๊ะอื่นเลยทีเดียวเพื่อให้เพื่อนๆเห็นความละเอียดของอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นของตัว fried egg นะคะ รวมไปถึง scrambled egg นะคะ ซึ่งก็อย่างที่พาวแจ้งไปนะ ถ้าพาวจะกลับมาคาเฟ่นี้เป็นเพราะ breakfast นี้เลยนะคะ ให้เต็มที่เลยทุกอย่างรวมๆแล้วว่าพอให้ 8.5 ออกจาก 10 นะคะ ความ decorate หรืออะไรค่อนข้างจะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่ที่พอรู้สึกว่ามันมีความมินิมอลบวก modern คือพอชอบมากๆเลยที่ garden ก็นั่งชิลนะคะ ถ้ามาสายหน่อยนะคะ ก็จะมีคนเยอะมากนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะ popular อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆที่คนไหนที่อยู่ในบริเวณนี้พอแนะนำมาเลยนะ Horme Cafe ค่ะ หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกัน ep หน้านะคะ เพื่อนๆ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย มั่ว